เสียงปลายสายที่ร่ำไห้เป็นห่วงหลานสาววัย 3 ขวบที่ติดค้างอยู่ในรถตู้คอนเทนเนอร์บรรทุกไม้อัดถึง 50 ตันพลิกคว่ำอยู่ภายในอุโมงค์ดินแดง ภายในรถมีพ่อ แม่ ลูก เดินทางมาจากจังหวัดกาญจนบุรี เพื่อนำไม้อัดมาส่งให้ลูกค้าที่กรุงเทพ ด้วยความที่ไม่ชินทาง เมื่อลงอุโมงค์แล้วเจอทางโค้ง จึงหักเลี้ยวพวงมาลัยด้วยความแรง โดยได้แตะเบรกแล้วแต่ไม่ทันทำให้รถเสียหลักพุ่งชนผนังอุโมงค์และเสียหายพลิกคว่ำ หลังเกิดเหตุพ่อและแม่ได้หนีออกมาได้ มีเพียงหนูน้อยวัย 3 ขวบที่ติดค้างอยู่ภายใน เจ้าหน้าที่จึงได้ใช้เครื่องตัดถ่างนำเด็กผู้บาดเจ็บออกมาก่อนนำส่งโรงพยาบาล ชีวิตของคนขับรถบรรทุกนั้นคือความเสี่ยงบนถนนยามราตรี เพราะเส้นทางที่จะไปถึงเป้าหมาย เราไม่มีทางรู้เลยว่าเส้นทางนั้นจะปลอดภัยหรือไม่ อย่างครอบครัวนี้ที่รถบรรทุกเปรียบเสมือนที่พักอาศัย จึงมีทั้งพ่อ แม่ ลูก ที่ใช้ชีวิตบนรถบรรทุกอยู่บนความเสี่ยงของถนนทุกสาย